สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธาลีจันทรมงคล ยูนิต บี สองทับสอง เลขที่ หกสิบสอง วันนี้หนูจะมาสรุปวิชาคณิต บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าค่ะ หน่วยที่หนึ่ง ตารางและแผนภูมิ การสร้างแผนภูมิแบบตาราง และการอ่านค่าจากแผนภูมิ เมื่อให้หนึ่งรูปแทนสองหน่วย ห้าหน่วย สิบหน่วย หนึ่งรูปแทนห้าหน่วย A จะมีสิบห้าหน่วย B จะมียี่สิบหน่วย C จะมีห้าหน่วย หน่วยที่สอง จำนวนที่ไม่เกินหนึ่งพัน การบวก และการลบ จำนวนไม่เกินหนึ่งพัน โดยใช้ก็ โดยใช้บล็อกแทนตัวเลขในแต่ละ หลัก หลักร้อยก็จะมี แถวเป็นสิบแถวค่ะ เป็นหนึ่งร้อย หลักสิบก็จะมีอยู่หกแถวค่ะ เป็นหกสิบ หลักหน่วยก็จะมีอยู่สามบล็อก เป็นสามค่ะ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสามค่ะ หน่วยที่สาม การบวกในแนวตั้ง หนึ่ง บวกสองจำนวน ที่ไม่มีตัวทด สอง บวกจำนวนที่มีตัวทด สาม บวกสามจำนวนที่มีตัวทด หน่วยที่สี่ การลบ ในแนวตั้ง หนึ่ง ไม่มีตัวทด สอง มีตัวทด ตรวจคำตอบ ผลลัพธ์บวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง หน่วยที่ห้า รูปร่าง สร้างรูปร่างจาก รูปเลขาคณิต หนูสร้างเป็นแมวค่ะ เอากระดาษสี มาตัดเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มาแปะกันเป็นรูปแมวค่ะ สร้างจุด สร้างรูปร่างจากการเชื่อมจุดด้วยเส้น หนูสร้างเป็นมงกุฎค่ะ หน่วยที่หก เวลา ฝึกดูนาฬิกา เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เข็มสั้นชี้ไปที่เลขแปด เข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบสอง เป็นแปดนาฬิกาตรงค่ะ หน่วยที่เจ็ด การบวกและการลบ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาและคำตอบ วุ้นมีไข่เป็ดหนึ่งร้อยสี่สิบฟอง มีไข่ไก่หนึ่งร้อยยี่สิบฟอง วุ้นมีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากับช่องว่างค่ะ ตอบ วุ้นมีไข่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ฟอง หน่วยที่แปด ความยาว ดินสอมีความยาวมากกว่าชอล์กสองเซนติเมตร หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตร หน่วยที่เก้า การชั่ง หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์มากกว่า แล้วก็น้อยกว่า แล้วก็เท่ากับค่ะ ส้มหนักหนึ่งกิโลกรัม เพราะว่าขีด ชี้ไปที่เลขหนึ่งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ